Jinhsi เลเวล 90 ปลดล็อกขีดความสามารถอาวุธเต็มขั้น แล้ว Forte Circuit skill เลเวล 7 สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Wuthering Waves และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าต่อให้ไม่กินอาหารเนี่ยความแรงก็จะค่อนข้างสูงแล้วนะครับ <laughs> ลองดูครับ ปล่อยแบบไม่ต้องมี buff ตัวอื่น อยู่ประมาณ 380,000 นะ ถ้าได้ buff คิวของเวอรีน่าใจเย็นๆ แล้วก็ปล่อยเข้าไป บึ้ม จะอยู่ที่ 670,000 นะครับ
影と舞い踊る。
ลองดูอีกสักทีหนึ่งนะครับ ขอไล่ลำให้เต็มที่ จริงๆไม่ต้องไล่ลำก็ได้นะ เพราะเราไม่ต้องเปิด ultimate แล้วก็ skill สักเท่าไหร่นะครับ ไว้แค่เอาโช
虹に身を寄せ。
ริง
進みましょう。
เปิด skill เลย ปั๊ม 960,000 นะครับ โดยที่ยังไม่ต้องกินอาหาร หลังจากที่ไปปรับเปลี่ยน Echo มาเรียกได้ว่าหมดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ยังดียังได้มา 1 ช่อง แล้วก็ค่อนข้างตรงตามสาย ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยหน่อย แต่หลักๆแล้วก็คือจะมีค่า cri rate cri damage และก็ Resonance Skill Damage Bonus พร้อมทั้ง Attack เปอร์เซ็นต์อีกอันก็จะเป็นอันนี้นะครับ ได้ Resonance Skill Damage Bonus ทำให้ค่า status ของตัวละครณตอนนี้ อันนี้ค่า cri จะถูก boost มาอยู่ ตอนแรกจะไม่ถึงขนาดนี้ ซึ่งก็จะมี Resonance Skill Damage Bonus 31.5% และธาตุแสง 54% ก็ยังไม่ได้กินอาหาร แต่ buff แบบฟูๆความแรงจะอยู่ที่ประมาณ 960,000 ถ้ากินอาหารพลังโจมตีบวก 30% พร้อมกับโบนัสธาตุแสง เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะแรงหรือเปล่านะครับ แรงอะแรง แต่จะแรงขนาดไหนอันเนี้ยต้องดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ชุบโอเค ผมเปลี่ยนเป็นเวอรีน่า skill heal
日向ぼっこの時間ですよ。
แล้วก็เปลี่ยนเป็นเท้าฉี
頼もしい。占有自在。
ulti ไปก่อน โอเค ไม่ติดคีนะครับ จิ้งอยู่ที่ 1,070,000 ความแรงก็ได้อยู่นะครับ จริงๆ น่าจะแรงมากกว่านี้ เพราะว่ากินอาหารโบนัสธาตุเข้าไปด้วย แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มเติม แต่ buff น่าจะไม่สุดนะครับ จากที่ดูแล้ว มาลองดูใหม่ ยังไงสิโอเค รู้เรื่อง ครับ
てください。
skill เข้าไปปั๊บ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  เอาชี skill
頼もしい。
ulti ไม่ต้องแล้วกัน
小移動。
ตีไปปึ๊บ แล้วก็คำรามมังกร โอเคอยู่ประมาณ1 ล้านในคลิปเขาทำ0 วิอันนี้เดี๋ยวลองนกแรง90โดยที่เราแค่สลับตัวไม่กิน buff แล้วกันนะครับ
頼もしい。影と舞い踊る。
แล้วก็ปล่อย skill ปั๊ม เกือบหล่นอยู่นะ
追い打ち。
มาลองดู
飛べ。
ใหม่อีกสักที
頼もしい。舞い上がれ。
ตีไปก่อน
太平を
ulti ไปรอด
変えるために。
ไม่คลีด้วย <laughs> จะหล่นไหมเนี่ย แต่ skill E แรงอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นี่สิถ้าเราชาร์จ buff มาตั้งแต่ด้านนอกอ่ะอาจจะปิดศัตรูได้เลยเดี๋ยวลองพามาตี monster level โลก rank 7ดูนะครับหลังจากที่ตัวละครเลเวล60แล้ว เขาจะมีความแรงยังไงบ้าง โอ้ บอกเลยว่าโดนหนักหน่วงเหมือนกันนะ
フォトンシンセシス。
ระฆังทองหน่อย ปาดเข้าไป
舞い上がれ。
ถ้าใครจะรีบขึ้น60แล้วไม่ได้คำของมาเนี่ย ผมว่าน่าจะลำบากนะครับ <laughs> ตีตายยากมากแต่ก็ไม่ขนามือจิ้นซี damage เป็นล้านตัวนี้แหละครับ ของจริง มังกรเหิน แล้วก็หาว แล้วก็เปิดมังกร แห่เรียบร้อย แค่ไหนกันเชียวมาลอง damage กับเต่าด้วย ถ้ามากันขนาดนี้แล้วก็ ขอฮิวแป๊บ ขึ้นมาเต่า
進みましょう。
ตีรอเลย เขาเกิดช้านิดนึงนะครับ
同心。影と舞い踊る。いでよ。
คำรามเลยแล้วกัน อุ้ย ไม่ขี้ไม่หล่นนะเนี่ยตะกี้โจมตีไป 202,000 แสดงว่าเลือดของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 300,000 นะครับและถ้าเป็นห้องทดสอบห้องบอสดีมเลสชั้นสุดท้ายล่ะบอสแห่งฝัน เราจะเป็นได้แค่ฝันหรือเปล่า
気をつけましょうね。いでよ。
Ulti ไม่ต้อง skill เลยแล้วกัน ไม่เข้าอยู่นะ
取り払え。
ไม่เข้าหรือไม่คีไม่รู้เหมือนกันนะ
任せてください。
skill ไปก่อน
兵士。
กลับมาอีกทีหนึ่ง บินแล้ว
いでよ。
โอ้เท่จริงๆ เก็บเอ็กโคมา ด่านพิเศษใช้สำหรับฟาร์มเอ็กโคจะตีเข้าหรือเปล่า skill ไปก่อนเลย ไปตรงไหนแล้วครับนั่น
気をつけましょうね。
ตีไปแล้วรวบ มังกรพุ่งสักทีหนึ่ง แล้วก็คำรามมังกร skill มังกร monster พวกนี้ยังสู้ได้อยู่ อย่างว่าเป็น monster ธรรมดานะครับ แต่แค่จะมีความถึก เพิ่มมากขึ้น โอเค แล้วก็ลง skill
太平を
โห
迎える。
ถึกนั้นน่ะ 70,000 80,000 นี่ตัวนี้ยังไม่หล่นเลยครับ monster level 83เราขึ้นบนไปก่อน แล้วก็ skill ลงมาอีกสักทีหนึ่ง เข้าสู่ wave ใหม่
任せてください。兵士。
สลับเข้าไป skill
いでよ。
คำรามแบบต่อเนื่อง แล้วยังไงสิ เหลือตัวนี้ สำเร็จเสร็จสิ้นสักทีนะครับ เดือดเอาเรื่อง และมังกรชั้นสุดท้าย เวล 90 skill ไปก่อนเลย
兵士。
กลับมา บินด้านบนนะครับ ก็ค่อยตีไปก่อนแล้วกัน
進みましょう。全有自在。
โอ้โห ดูฉากอย่างอลัง
任せてください。
เอาจริงหลังๆเหมือนจะคิยากมากกว่าเดิมนะ ขนาดคิ 70% ลงมา พ่นมังกรไปอีกทีหนึ่ง ตายยากตายเย็นจริง
進みましょう。
ๆ นี่สินะ มังกร 90 หลังๆพวกบอส monster เนี่ยเลือดของเขาจะอยู่ประมาณ 300,000 บวกแล้วนะครับ ถ้าเรามี damage ไม่เพียงพอก็อาจจะสู้ยากนิดนึงนะ บินขึ้นไปก่อน จุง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  skill ลงทัน ของต้องทำตัวต้องมี
横島を。
skill ไม่ up ไม่ได้ งั้นจะไม่โดน แต่ถ้าเป็น monster ตาม map อะ damage ประมาณสัก 50,000 ก็สามารถจบได้ chill แล้วครับ แล้วก็ไปตีตัวนี้กันดีกว่า ร่างดาบ ดูหน่อยสิ โอ้เลเวล 89 สำหรับโลก 7
慶州。
หลบแป๊บ บินขึ้นไป บินเสร็จแล้วก็ลง skill เรียบร้อยครับ เก็บมาสีทอง เรืองรองแบบแน่นอนสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาลองทดสอบ Jinhsi เลเวล 90 skill เลเวล 7 ว่าความแรงจะอยู่ขนาดไหน อย่างที่เห็นนะครับ กินอาหาร 30% กับกินธาตุ damage ก็จะอยู่ที่ 1 ล้านนิดๆ เกือบ1ล้าน1แสน ซึ่งการปลดล็อกเลเวล 90 เนี่ย เราสามารถอัปเกรดเลเวล skill ไปถึงเลเวล 10 ได้เลยนะครับ ความแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นมากกว่านี้อีกเล็กน้อย ก็อาจจะอยู่ประมาณล้าน3ล้าน4ได้นะครับในการ boost damage ขนาดยังไม่ได้กินอาหารที่มีระดับสูงมากกว่านี้อีกนะงั้นความแรงก็จะได้มากขึ้นอีกนิดนึง เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ